สวัสดีค่ะ ช่องแม่บีปลูกผักนะคะ วันนี้บีพาเพื่อนๆมาดูผักในแปลงค่ะ มาดูกันค่ะว่าช่วงนี้มีผักอะไรให้ได้ทำกับข้าวกันบ้าง แปลงนี้เป็นผักกาดขาวนะคะ จะมีกะเพราด้วยค่ะ กะเพราเยอะแยะ ใบแมงลักค่ะ ก่อนหน้านี้บีได้ตัด ส่งให้ลูกค้าไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็เริ่มแตกกิ่งใหม่ให้ เยอะอีกแล้วค่ะ เริ่มแตกกิ่งใหม่ให้เยอะอีกแล้วค่ะ สวยมากๆ อันนู้นก็ต้นนู้นก็เป็นแมงลักเหมือนกันค่ะ แปลงนี้เป็นแปลงที่บีได้ถอนผักกาดขาวไปทำเป็นปุ๋ยหมักวันก่อนค่ะ กราคะน้า ต้นหอมนะคะ ซึ่งบีได้ซื้อพันธุ์เป็นต้นหอมดอกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มีดอกเลยนะคะ แต่ก็ต้นของเขาก็อวบสวยดีค่ะ กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมที่ช่องพี่ต้อมรักการปลูกส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ เก็บกินไม่ทันเลยค่ะ เป็นดกมากๆ เมล็ดพันธุ์ค่ะ โรยไว้แบบนี้เดี๋ยวเขาก็เกิดอีกค่ะ เก็บกินได้ทุกวัน ต้นนี้เป็นต้นมันหอมค่ะ ต้นมันหอมที่ได้ทำการปลูกเอาไว้วันนั้นนะคะ สองต้นนี้ก็มันหอมเหมือนกันค่ะ ที่ได้ทำการปลูกเอาไว้วันนั้นค่ะ เริ่มแตกยอดสวยแล้ว เริ่มแตกยอดสวยแล้วค่ะ <coughs> ต้นสวรส ตรงนี้เป็นดงกะเพราค่ะ กล้ากะเพราเกิดเพียบเลย อันนี้เป็นผักโขม กะหล่ำดอกค่ะ กะหล่ำดอกหัวสวยมากๆ แน่นมากเลยค่ะ นี่ขนาดอากาศบ้านบีร้อนนะคะ ก็ยังสามารถปลูกกะหล่ำดอกทานเองได้ค่ะ กะหล่ำปลีก็สามารถปลูกทานเองได้ ตอนนี้เริ่มเป็นดอกค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเป็นดอก ปลูกไว้ทานเองกันค่ะเพื่อนๆ อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ผักปลอดสารดีต่อสุขภาพตัวเองค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มเป็นดอกค่ะ เริ่มเป็นดอกหลายต้นเลย กะเพราสวยมาก ส่วนต้นนี้เป็นคะน้าเคลค่ะ ซึ่งเขาได้ อันนี้ต้นเดียวนะคะ แต่ว่าเขาเกิดแขนงค่ะ เขาเกิดแขนง แขนงเกิดเพียบเลย แขนงนี้เราสามารถนำไปปักชำได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเพาะเมล็ดชุดต่อไปได้ค่ะ ต้องเอาแขนงตัวนี้ไปปักชำได้เลย ตัวนี้ค่ะ ง่ายมากๆ ไม่ต้องเพาะเมล็ดใหม่ค่ะ คะน้า เคลใบหยิกค่ะ อันนี้กระเจี๊ยบพันธุ์ดกพิเศษของพี่ต้อมนะคะ ฝักของเขาเยอะมากๆ มาดูกะหล่ำดอก มาดูกะหล่ำดอกต้นนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้บีจะมาตัดไปทำกับข้าวค่ะ ต้นนี้ใหญ่มากแน่นมากๆค่ะ กระถิน อันนี้หอมแย้นะคะ เอาไว้เก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ค่ะ อันนี้คือเป็นเมล็ดพันธุ์เลยนะคะ กินอร่อยมากค่ะ โรยแบบนี้เดี๋ยวเขาก็เกิดค่ะ ต้นนี้ก็ต้นแมงลักเหมือนกัน พริกค่ะ ติดดอกออกผลเยอะมากๆ ต้นนี้ก็เป็นต้นแมงลักเหมือนกันค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ผักบีช่วงนี้ มีไม่เยอะค่ะ บีต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจบีค่ะ ขอบคุณค่ะ